โหโลกเวรนี้มาอีกแล้ว
อ้าว Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบ ของแต่งเต็มลำเลย มีกรองอากาศ มีท่อ โช้คเนี่ย แปลกไหม
โอ้แปลกๆครับช่วงหลัง
โช้คหลังแปลกไหมมาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ นี่ โช้คหลังเนี่ย เป็นของ Racing Boss แต่งมาให้แล้วนะครับ สามหมื่นกว่าบาท คุ้มไม่คุ้มมาคิดเอานะ
เลขไมล์เท่าไหร่ครับอยากดูแล้วครับ
เลขไมล์เหรอ เลขไมล์นี่ เจ็ดพันเท่านั้นฮะอยากฟังเสียงยัง
อยากแล้วครับอยาก
อยากฟังเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ โอ้ยนุ่มๆเลย โอ้ยมาดูของแต่งนี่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  เปลี่ยนทะเบียนข้างครับได้นะนี่ฮาร์เลย์เดวิสันนี่ ไพมารีแต่งนะครับ สายหัวเทียนแต่งนะ โอ้โหเบาะแต่ง ข้างหน้าข้างหน้า คือแต่งครบเลย ไฟหน้า แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยว drag นะครับ ฝาถังน้ำมันแบบ pop-up นะ อยากฟังราคายัง
อยากแล้วครับ
คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Sportster สี่สิบแปด เราขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีโปรโมชั่นให้นะครับ เยอะมากเลยสำหรับสิ้นปีนี้นะครับ ส่วนลดเอาไปเลย สามหมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับจัดไฟแนนซ์นะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนหมื่นต้นๆ อย่าไปคิดเยอะ หน้าหนาวแล้วรีบหารถไปขี่กันนะครับสำหรับใครที่สนใจ ติดต่อที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ผมหมู JN Garage ยินดีรับสายทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ขอบคุณครับ